สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ การหาทรัพย์โดยชอบธรรมก็เป็นธรรมนะครับ ใช้ทรัพย์โดยชอบธรรมก็เป็นธรรม รักษาทรัพย์โดยชอบธรรมก็เป็นธรรมอีก ทำหน้าที่โดยชอบธรรมก็เป็นธรรมอีกนะเพราะฉะนั้นธรรมะในภาคปฏิบัติเนี่ย ก็คือการทำหน้าที่ของตัวเองนะครับแล้วก็การ เอ่อเรียกว่าดูแลนะการหาทรัพย์นะการบริหารจัดการทรัพย์นะสำหรับชีวิตชาวบ้านฆราวาสนั่นเองนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับว่านะทั้งสี่ประการที่พูดไปแล้วนะมาดูประการแรกก่อนนะครับหาทรัพย์โดยชอบธรรมก็เป็นธรรม ถ้าเราเป็นชาวบ้านฆราวาสไม่หมั่นขยันหาทรัพย์เนี่ยถือว่าท่านประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นธรรมนะครับเหมือนการหมั่นขยันหาทรัพย์การขวนขวายหาทรัพย์โดยสุจริตโดยชอบ ธรรมเนี่ยเป็นธรรมะนะครับเป็นการปฏิบัติธรรมแบบนึงนะครับใครที่ขี้เกียจขี้ค้านนะครับไม่คิดทำการงานนะครับรอแต่โชคชะตารอแต่โชควาสนาเนี่ยถือว่าท่านไม่ได้ปฏิบัติถูกต้องตามหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เข้าใจตรงกันนะว่าการหาทรัพย์โดยชอบธรรมก็เป็นธรรมนะครับต้องหมั่นแสวงหานะใครที่ไม่หมั่นแสวงหารอแต่โชคชะตา รอนะเสี่ยงโชคหวยเบอร์เนี่ยผิดแล้วนะครับ การใช้ทรัพย์โดยชอบธรรมก็เป็นธรรมเห็นไหมพอเราหาทรัพย์มาด้วยความขวนขวายด้วยความหมั่นเพียรด้วยความอดทน นะด้วยความเหน็ดเหนื่อยเราก็เอาทรัพย์นั้นมากินใช้บริโภคเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว รวมถึงอาจจะเป็นญาติพี่น้องนะครับหรือว่าเพื่อนนะแล้วก็เอาไปทำบุญกุศลด้วยนะอาจจะทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานนะครับเอ่อเขาเรียกว่าถวายปัจจัยนะแก่ภิกษุสงฆ์นะครับเอ่อถวายปัจจัยในการสร้างเสนาสนะ นะในการ เอ่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆนะครับหรือนะถวายปัจจัยนะให้สำหรับผู้ที่ ขาดแคลนนะในการปฏิบัติธรรมนะหรือว่าการถวายปัจจัยนะครับสนับสนุนนะให้คนเนี่ยเรียกว่าส่งเสริมผู้คนประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับหรือแม้แต่การให้ทานกับคนที่ไร้โอกาสหรือพูดง่ายคือเขาพบประสบกับความทุกข์ยากเดือดร้อนน่ะนะเพราะฉะนั้นให้แบบนี้ก็เรียกว่าการใช้ทรัพย์โดยชอบธรรมทั้งสิ้นนะครับก็เป็นธรรมนั่นเองนะครับ ประการต่อมาคือการรักษาทรัพย์โดยชอบธรรมก็เป็นธรรม นะทรัพย์ที่เราหามาด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยความเพียรพยายามด้วยความอดทนนะครับหลังจากที่เราแบ่งสรรปันส่วนในการกินใช้บริโภคส่วนตัวแล้วเลี้ยงดูคนรอบตัวละในครอบครัวเรานะพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับคนสนิทมิตรสหายนะครับหลังจากนั้นก็เอาไปใช้จ่ายในการทำบุญนะแบ่งปันแล้วนะเราต้องรู้จักเก็บออมนะครับเพราะว่าเราไม่รู้อนาคต บางทีเนี่ยช่วงชีวิตคนเรามันมีช่วงรุ่งเรืองแล้วก็มีช่วงรุ่งริ่งเหมือนกันนะซึ่งผ่านมาชีวิตผมเนี่ยผ่านมาก็จะเจอมาหมดเหมือนกันนะทั้งช่วงที่รุ่งเรืองนะครับโอ้โหทำอะไรนี่เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะเงินทองเข้ามาง่ายกับช่วงที่รุ่งริ่งก็เป็นเหมือนกันนะครับในช่วงที่เงินทองเนี่ยนะดูเหมือนมันฝืดนะมันเข้ามายากเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักรักษาทรัพย์โดยชอบธรรมก็เป็นธรรมนะการบริหารจัดการทรัพย์ นะครับลงทุนประเภทไหนดีกระจายนะไปในทรัพย์สินประเภทไหนดีเห็นไหมเพราะฉะนั้นในช่องผมก็ให้ความรู้ในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆด้วยนะที่เกิดขึ้นข่าวสารต่างๆนำมาวิเคราะห์กันทั้งเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเพื่ออะไรครับเพื่อจะให้เราใช้ชีวิตตั้งตนในความไม่ประมาทนะเพราะฉะนั้น การหาทรัพย์โดยชอบธรรมก็เป็นธรรมต้องขยันต้องอดทนต้องสู้นะครับ แล้วก็การใช้ทรัพย์โดยชอบธรรมก็เป็นธรรมนะครับเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวนะการรู้จักรักษาทรัพย์การรู้จักเก็บออม ในช่วงวันที่ฝนตกในช่วงที่ชีวิตมันไม่ได้รุ่งเรืองนะครับมันรุ่งริ่งก็สำคัญถ้าเราไม่มีเงินเก็บเงินออมในยามที่ชีวิตมันพลิกผันเนี่ยก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการรักษาทรัพย์โดยชอบธรรมก็เป็นธรรมการทำหน้าที่โดยชอบธรรมก็เป็นธรรมการทำหน้าที่โดยชอบธรรมแปลว่าอะไรครับก็ดูเรื่องทิศหก เรามีหน้าที่พ่อแม่เรามีหน้าที่เอ่อเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นบุตรอะเป็นลูกนะเรามีหน้าที่เป็นสามีภรรยาคู่ครองนะเรามีหน้าที่เป็นเอ่อเพื่อนนะกัลยาณมิตรนะเรามีหน้าที่เป็นหัวหน้าเขานะเรามีหน้าที่เป็นบริวารเป็นลูกน้องเขาทิศหกเนี่ยก็คือการทำหน้าที่การทำหน้าที่ก็คือการปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่โดยชอบธรรมก็เป็นธรรม แต่เราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าเราทำหน้าที่โดยชอบธรรมหรือเปล่านั่นแหละครับ เราต้องมีความสงบเราต้องมีสติสติทำให้จิตสงบเป็นสมาธิเมื่อจิตเราสงบเป็นสมาธิเราก็จะเห็นว่าหน้าที่อะไรเราทำดีแล้วหน้าที่อะไรเรายังไม่ครบถ้วนไม่บริบูรณ์มันบกพร่อง นะครับเมื่อเราฝึกสติภาวนาเจริญสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาเราจะเห็นตัวเอง เห็นการกระทำทางกายวาจาใจของตนเองว่าเราทำสิ่งดีไปแล้วหรือยังครบถ้วนแล้วหรือยังทั้งทานศีลสมาธิปัญญาถ้าทำครบถ้วนแล้วนะชีวิตจะเป็นยังไงเนี่ยหรือถือว่าเราทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับมันก็เป็นไปตามอำนาจของกรรมให้กรรมจัดสรรให้ธรรมจัดสรรไปนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ